นุนอยู่ดอก
เอาอย่างค่ะแม่ใหญ่
ข้างหลังมันหยังน่ะ
ฮะ
ข้างหลังมันหยัง
ข้างหลังนี่บ่ แตงโมจินตลาค่ะ
ข้างหน้าเด้
กล้วยสิริพร
มันบ่มีดอกกล้วยสิริพร
บ่มีก็สร้างให้เปิดบ่รักสีดำให้มันฟังซุมื้อ
ขายบ่น่ะ
ขายค่ะ
ขายจังได
ขายเป็นหวี
โอ้ย หวีจักบาท
โอ้ย หวีละ 30 บาท แม่ใหญ่ซื้อซอยแน่นี่
แบ่งแน่ แบ่งแน่
แบ่งเฮ็ดหยัง
บ่มีเงินไหม
เอาคือทุกข์แท้
บ่มีอีหลีเด้
โอ้ย เงินดิจิตอล 10,000 บ่ทันออกนำหมู่อยู่ติเดี๋ยวนี้
บ่ได้นำหมู่จ้อย
เอา เจ้าบ่ได้อยู่กลุ่มเปราะบางหรือ
บ่
ไปอยู่กลุ่มไหน
กลุ่มผมบาง
โอ้ย ตายแน่ บ่ได้หรอกนะ
มาแล้ว น้องดิวมาแล้ว
น้องดิวมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
บอกก่อนหมู่เป็นคนติ ไม่หยังล่ะนั่นนี่ เออ กินไข่มุกน่ะรู้จักไหม
อ้าว ก็รู้ รู้แต่เหลืองเนี่ย
ดิวได้ยินข่าวว่าเงินดิจิตอลท่านได้บ่ครับ
บ่ทันได้จักเทื่อ
บ่ทันได้จักเทื่อ มื้อนี้มีจักคน
ห้าคนเท่านี้แหละค่ะ
นั่นแมว
เอา มีสี่คน
เอา
ห้า คนสุดท้ายเป็นมนุษย์บ่ครับ
แม่นค่ะ แม่น
เอา
มาจากไหนเนี่ย
ฮู้จักน้องดิวบ่ครับ สาวคนสวยน่ะ ใส่เสื้อลายเสือดาวน่ะครับ
ฮู้จักจ้า
ดิวขายอีหยังครับ
ข้อยติดตามเพจเจ้าอยู่
อ๋อ
ขายหยัง
ขายหยัง ขายครีม
ครีมหยัง
ครีมเขาขายน้ำหอม
ถามได้บ่ครับ เป็นหยังคือท้อง
ถืกตีจ้า
อ๋อ ถืกสังวันปีใหม่เนาะ ดิจิตอลกับท่านได้เนาะ เอื้อยเนาะ จักเดือนแล้วเอื้อย
9 เดือนแล้วจ้า
9 เดือน แต่ว่าเบิ่งทรงนี่ เอื้อยสิท้อง 12 เดือนครับ
โอ้ย อันนั้น
เพราะว่าสีก็สร้าง
อันนั้นสร้างก็ได้
บ่เป็นหยัง สุขเสมอมันเสมอมันคือเก่า สุขสันต์วันปีใหม่เนาะ หนึ่งศพ สองศพ สามศพ อ๋อ หนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้า หก เจ็ด แปด คือมีพระครับ
คนมาแต่วัด
มาแต่วัดสิขึ้นรถตัว
เอาเพื่อเสี่ยวปัจจัยอยู่บ่ครับ
ว้าย พากันได้เงินเป็นล้าน อ้าว อ้าว แท้
วันนี้มา one two three four five six seven eight แปดคน รับไปคนละ 2,000 บาทนะครับ ฝากด้วยนะครับ ครีมไข่มุกพี่ดิวนะครับ ใครอยากหน้าใสใช้ครีมไข่มุกคุณดิวธีรพัฒน์นะครับ 2,000 บาท รับหน้ากล้องนะครับ ไม่เอาคืนเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย หน้างามบัดนี้ล่ะ บัดนี้กูไปซื้อครีมไข่มุกมาใส่
ขอบคุณครับ
มื้อไปเรียนกาฬสินธุ์นำไปอีกนะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมครีมไข่มุกนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอให้พรเป็นครีมไข่มุกขอให้
แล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 
แหล่วัดดี
เออ
แหล่วัดตั้งไหนเนาะ
อย่าท่าวริวหาขีบไข่มุกขีบไข่มุกกดตะกร้าเลย
ขอบคุณจ้า
แล้วเราบอก
แล้ว
จากไหนที่ไข่มุกกดตะกร้าเลยนะคะกดตะกร้าเลยค่ะ
เอ้ย เอ้ยตายเหรอบอกคือตกคือคนตกน้ำแท้
อันไปอาบน้ำบางแรกน้ำเพิ่นเย็นเย็นทั้งเย็นทั้งพวงบ่ไหลน้ำข่อยเลยสีจังซี่ล่ะ ถ้าอาบน้ำ
ไฟดับบอกเอ้ยคือว่าได้หนีบผม
อันผมธรรมชาติค่ะ
โอ้
ตั้งแต่หนาวมานี่พระสาจักยาว
เส้นผมก็ข้างล่างมันคือเส้นคือกันเถอะเอ้ย สายพันธุ์เดียวกัน สุขเสมอมันสุขสันต์วันปีใหม่เอ้ย2,000 บาทเอาไปเห็นอย่างนี้
อัน ที่ไปทุ่มค้อนว้อยค่ะ
ลัดอิหลีคิดไปหมกเนาะ อ้าวเอ้ย เพราะสิข้อเดือนไหน
เมื่อก่อนไงดอกจ้า พี่หากันที่ท้องนึกเอาเลย
เดี๋ยวจับมังกรเอา คือดิน
เอาดิเด็กน้อยได้หนีเนาะ
น้องดิวขอเนื้อห้าขอดมาน่ะ
เอา
ขอโตลังอาน
วะ อันว่าให้ผู้ใดได้จ้าขอดมาหลังขอทับตายเหมือนเดิม
สุขสันต์วันปีใหม่เด้อเอ้ยเด้อมีความสุขหลายๆครั
ขอบคุณครั
บ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
บ ขอบคุณพี่ดิวนะ
อีสานนครศิลป์นะครับฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณพี่ดิว
ส่วนไหนพี่ดิวแน่
ค่ะ
พี่ดิว รวยแล้วยังใจบุญอีกนะครับ
ขอบคุณทีมไข่มุกนะคะ
ขอบคุณทีมไข่
พรุ่งนี้อย่าลืมไปกาฬสินธุ์นะครับ
เสียงไปนั่งไปยัง
เอา
เอามาขายของมาขายของจี
มาขายของ
เนี่ย
มึงมาขายของ
มาขายของจีกูได้2,000ที่ขายแม่มาอย่างเนาะ
โอ้ ย
โอ้ย มาขายกูสักวันกูอยาก
เอามาขายกับไปไปไปอย่าไปสนใจกับไปขึ้นไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถ เอากูบอกอะไรเนี่ยกูให้เราขึ้นกัน
ไปติพัก ออกบอกเขาตัวไป ไปไปไป
มันบอกเลยวะ
โอ้ย
ผู้ใดล่ะอยู่ข้างหลังกันนะ
โอ๊ยมาเถ่ามา
หมาคือเราเอาแม่บาดนี้
โอ้ ยหลวงพ่อปล่อยแมวอยู่วัดมาแตาใสเนี่ย
โอ้ยพ่อเป็นแมว
เอาอีหยังสนะ
นางเสือดาวตัวนี้
โอ้ โอ้ ท้องได้ปีนึงวัดได้ขอดน้ำมูอยู่ตีน่ะ
เอาคลอดแล้ว
ขอดแล้ว
พี่อา
โอ้อีนี่ตี
อันนี้ท้องไหม
โอ้นี่ท้องไหม
เออ